ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ FC ที่ชื่นชอบหนังสติ๊กนะครับ ก็ถือโอกาส กลับมาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้รับชมอีกสักคลิปนะครับเนาะ วันนี้นะครับก็จะมา แนะนำง่ามตัวหนึ่งนะครับเป็นง่ามที่ใช้ง่ายนะครับเป็นง่ามพลาสติกราคาถูกนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ใช่พ่อค้านะครับแต่ว่าผมก็จะเป็นคนที่เล่นหนังสติ๊กเฉยๆนะครับ ก็ง่ามตัวนี้จริงๆแล้วเป็นง่ามที่เพื่อนๆพี่ๆส่งมานะครับ ผมก็เลยเอามาใช้นะจริงแล้วง่ามตัวนี้เป็นง่ามที่ ดีง่ามหนึ่งทีเดียวนะครับแต่ว่าหลายท่านอาจจะมองข้ามมันไปนะ จริงๆง่ามนี้เป็นพลาสติกครับพลาสติก ABS ค่อนข้างเบาแล้วก็ค่อนข้างเหนียวแข็งแรงนะครับ อันนี้เป็นรอยกระสุนที่เจ้าของเก่าเขาใช้แล้วยิงโดนนะครับ นะก็แข็งแรงครับ ใช้ได้ทั้งยิงล่าแล้วก็ยิงเป้านะครับวันนี้ผมจะเอาง่ามนี้นะครับมามัดยางนะครับ มามัดยางให้เพื่อนๆดูนะครับ จริงๆง่าม หัวมัดนะครับมันมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะครับจริงๆแล้วพื้นฐานหนังสติ๊กทุกอย่างครับ พื้นฐาน background จริงๆมันมาจากง่ามหัวมัดนะครับ ส่วนง่ามหัวหนีบก็จะเป็น ง่ามสมัยใหม่ที่ถูกพัฒนาต่อยอดขึ้นมาให้มันใช้งานง่ายนะครับแต่จริงๆแล้ว ง่ามหัวมัดมันก็ยังถือว่าเป็น มีความคลาสสิกอยู่นะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับไหนๆก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับง่ามหัวมัดแล้วครับผมก็เลยจะขอ ลงลึกรายละเอียดเกี่ยวกับง่ามหัวมัดนะครับเผื่อน้องๆยังอาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะ จริงๆง่ามหนังสติ๊กตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นง่ามหัวมัดเนาะ ง่าม อธิบายนะครับ จริงๆแล้วหนังสติ๊กนะครับนี่นะฮะ องศาของหัวง่ามนะครับถ้าดูง่ามนี้นะครับเขาจะเรียกว่าดูที่หัวนะครับนั่นนะครับ เขาเรียกว่าง่ามหัวตรงนะครับหัวตรงนะ มันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่เขาจะทำหัวมันให้เป็นองศาเอียงนะครับเวลาจับมันจะเอียงแบบนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าง่ามหัวเอียงนะครับอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นเขาเรียกว่า ประเภท ง่ามหัวจั่วนะครับ จริงๆการแบ่งง่ามลักษณะของง่ามหนังสติ๊กประเภทหัวมัดเนี่ย มันจะแบ่งเป็นองศาหัวง่ามอยู่3แบบครับหัวตรง หัวองศาเอียงแล้วก็หัวจั่วนะครับ ส่วนง่ามตัวนี้นะครับก็จะเป็นเข้าข่ายเป็นง่ามหัวตรงนะครับ ถ้า โดยส่วนมากนะครับคนจะนิยมเป็นองศาหัวเอียงนะครับเพราะมันจะเห็น แนวยางได้ง่ายนะครับส่วนหัวจั่วก็ดีครับสามารถ ใช้งานได้ทั้งมือซ้ายมือขวาจะง่ายนะครับแต่ประเภทนี้จะนานๆจะเห็นมาที นะครับงานช่างไทยมีนะครับง่ามหัวจั่วนะครับ ทีนี้ลักษณะของง่ามนะครับการจับง่ามนะครับเขาดีไซน์ให้จับเต็มมือแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะมีนะครับก็คือจับตรงนี้นะถ้าจับ ลักษณะที่เป็น ปลายตรงนี้นะครับมันจะสูงเกินไปแล้วมันจะ เวลาดึงยางมันจะงัดข้อมือนะครับ เขาดีไซน์ให้จับแบบนี้นะครับหรือบางคนอาจจะ จับอีกฝั่งหนึ่งจับมาจับด้านนี้ก็ได้นะครับไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่า ส่วนตัวผมจะจับลักษณะนี้มันจะกระชับเข้ามือมากกว่านะครับนี่นะครับจับแบบนี้นะครับ ทีนี้พอเราพูดถึงองศาของหัวง่ามแล้วเนี่ยนะครับมันจะมี อีกแบบหนึ่งนะครับเขาเรียกว่ารูปทรงของหัว รูปทรงของหัวมัดนะครับนะ ง่ามตัวนี้นะครับหัวมันจะเป็นลักษณะทรงกลมนะครับทรงกลมนะครับ รูปทรงของหัวง่ามมันก็จะมีทั้งทรงกลมนะครับทรงรีทรงหัวเม็ดแตงนะครับทรง ครึ่งวงกลมนะครับทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็ทรงสามเหลี่ยมนะครับจริงๆแล้ว ทั่วไปลักษณะของรูปทรงหัวมัดของง่ามหนังสติ๊กมันจะมีอยู่ประมาณนี้แหละครับ อาจจะมีที่แปลกกว่านี้ที่อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับแต่อาจจะมีนะครับอาจจะมี ส่วนง่ามตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเข้าข่ายว่าเป็นง่ามหัวกลมนะครับ ทีนี้ความกลมตรงนี้จะเล็กจะใหญ่มันขึ้นอยู่กับช่างที่เขาทำมานะครับไม่ได้เล็ก เล็กใหญ่ไม่ได้ตายตัวครับทำเท่าไหร่ก็ได้เนาะขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะใส่ยางเล็กยางใหญ่แค่นั้นเองนะครับ โอเคครับ ทีนี้โดยปกติลักษณะที่เป็นง่ามหัวมัดเนี่ยนะครับเราสามารถมัดได้หลายแบบครับใช้อุปกรณ์ได้หลายอย่างนะครับ อย่างแรกก็ตัวนี้ผมจะใส่เป็นยางโอลิงรัดนะครับ แบบที่สองผมจะเป็นใช้เทปนะครับใช้เทปพันยางใส่กับหัวง่ามนะครับ ส่วนแบบที่สามนะครับผมจะใช้ยางรัดแกงนะครับจริงๆแล้วผมอยากจะให้ดูที่ยางรัดแกงนะครับเพราะว่า ยางรัดแกงเนี่ยเราหาง่ายครับหาที่ไหนก็ได้ส่วนพวกเทปพันหัวง่ามหรือพวกยางโอลิงพวกเนี้ย เราต้องอาศัยซื้อกับพ่อค้าหรือว่าเขาแถมมาให้นะครับแต่จริงๆมันก็ใช้ได้ทั้งหมดครับยาง เทปรัดหัวง่ามโอลิงยางรัดแกงหรือว่าจะเป็นเอ็นนะครับ อันนี้เป็นสายคล้องแมสก็มัดได้ครับนะ เดี๋ยวผมจะมัดให้เพื่อนๆดูนะครับอย่างแรกผมจะใช้โอลิงก่อนนะใช้โอลิงก่อน นะครับ ยางที่ผมใช้นะครับผมจะใช้ ทั้งหมด ความยาวไม่เท่ากันนะครับ3ขนาดนะ พอผมมัดเสร็จแล้วผมจะยิงให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับโอเคนะครับง่ามแรกผมจะใช้เป็นโอลิงนะครับเป็นโอลิงนะ ง่ายๆนะครับโอลิงแล้วก็ โอลิงที่เราได้มาเนี่ยมันจะแข็งหน่อยนะครับ เราจะเอาโอลิงใส่ไปในหัวง่ามก่อนนะครับใส่ให้ได้นะโอลิง มันจะแข็งหน่อยเพราะว่า ไม่งั้นมันไม่อยู่นะครับ ใส่โอลิงเข้าไปก่อนนะครับ ปุ๊บพอได้ใส่โอลิงเรียบร้อยปุ๊บเห็นไหมครับ เราก็จัดยางนะครับเอายางใส่เข้าไปนะครับเราเลื่อนนะครับ โอลิงเราก็เลื่อนเข้ามานะครับเลื่อนเข้ามา ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ยางนะครับใส่ยางนี่เราก็จัดองศายางให้มันได้ครับจัดองศายาง นะครับ จัดองศายางให้มันได้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแค่เลื่อนกลับมามันก็จะรัดให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ นี่นะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ทำคล้ายๆกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันไม่เท่ากันนะครับเราก็จัดยางให้มันเท่ากันนะครับ ทำไมไม่เท่านะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอ เคนะครับใหม่ไม่เท่า ปึ๊บนะครับนี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้เนาะ จริงๆก็เราต้องจัดยางให้มันเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ยิงให้ดูด้วยนะครับง่ามนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับรัดด้วย โอลิงส่วนง่ามที่สองผมจะมัดด้วยยางเส้นนี้นะครับ ยางเส้นนี้แล้วก็จะใช้ เทปครับใช้เทปนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ชึบ ใช้เทปนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เนาะ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะใช้เทปตัวนี้นะครับเป็นเทปพันหัวง่ามนะครับ ที่พ่อค้าเขาแถมมาจริงๆที่พ่อค้าเขามีขายนะครับเขามีขาย นะครับเราก็ กะเอานะครับกะเอา ประมาณนี้นะครับ กะเอาประมาณนี้ จัดยางไว้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมติดตรงนี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอเราติดเทปได้ทั้งสองอันแล้วเราก็มาติดที่หัวง่ามนะครับมาติดที่หัวง่าม นะครับประมาณนี้นะ พันที่หัวง่ามนะครับไอ้เทปเนี่ยจะพัน เทปนี้แข็งแรงนะครับเหนียวเหนียว เหนียวแล้วก็แข็งแรง ไม่มีหลุดนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ติดได้เลย นี่นะครับ นี่ใช้ได้แล้วเห็นไหมฮะนี่ไม่มีหลุดนะครับ โอเค ฝั่งนี้เราก็ทำเหมือนกันครับเหมือนกันเลย นะครับเราก็จัดแนวยางให้มันได้นะครับจัดองศายางให้มันได้ ใส่ยางเข้าไป นี่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับอาจจะไม่สวย นะครับอาจจะไม่สวยนะ นี่นะครับอาจจะไม่สวย จริงๆถ้าทำจริงๆมันต้องประณีตกว่านี้นะครับอันนี้ผมทำคร่าวๆให้ดูคร่าวๆนะครับโอเค นะครับ อันนี้ก็จะเสร็จ นะครับ โอเคครับต่อไปนะครับเป็น ยางรัดแกงนะครับดูดีๆนะครับยางรัดแกงนะ ที่ผมอยากจะให้ดูยางรัดแกงเนี่ยเพราะว่ายางรัดแกงเนี่ยเราหาซื้อง่ายครับหาซื้อที่ไหนก็ได้นะหรือจะเก็บเอาตาม กับข้าวที่เขาขายก็ได้ถุงกับข้าวครับเห็นไหมเราก็ใช้มีดตัดนะครับตัดไปเลยนะตัดไป นะครับก็ มัดเหมือนลักษณะคร่าวๆเหมือนเมื่อกี้ครับคล้ายๆเทปนี่แหละแต่เราก็ใช้แค่ ยางรัดแกงอะครับมาใช้แทนกันนั่นเองนะ นี่นะครับเราก็ทาบอย่างนี้เลยเห็นไหมครับทาบอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะเราก็ดึงนะครับดึง นะครับไม่จำเป็นต้องไปใช้โอลิงไม่จำเป็นต้องไปใช้ เทปพันหัวง่ามไม่จำเป็นต้องไปใช้สายเอ็นอะไรครับมัดยางครับ ใช้ยางรัดแกงเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ ถูกด้วยประหยัดด้วยนะครับหาซื้อที่ไหนก็ได้นะครับ นะพอเราได้ลักษณะนี้แล้วปุ๊บเราก็ใช้ ถ้าเรามีสายเอ็นก็ใช้สายเอ็นนะครับแต่นี่ผมจะใช้ เชือกหูแมสนะครับ ทาบแล้วก็ ทาบนะครับ ทับนะครับทับมานะครับ พันเข้ามานะครับพันเข้ามา นี่นะครับพันเข้ามา พันเข้ามานะครับ นี่นะครับ พอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็เอานี้นะครับยางเนี่ยรัดเข้าไป แล้วเราก็ดึงครับ โอเค โอเคนะครับเอาใหม่ วนเข้ามาใหม่ครับวนเข้ามาใหม่ นี่นะครับเอายางสอดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็ดึงครับ ดึงสายคล้องแมสนะครับแล้วยางมันจะดึงยางตัวเนี้ยวนกลับมา ปุ๊บนี่เห็นไหมครับเสร็จแล้ว นะครับ เสร็จแล้ว อีกข้างเราก็ทำเหมือนกันครับ ไม่ยากเลยนะฮะไม่ยากเลย นี่ อันนี้เป็นยางยาวครับผมจะยิงท่า butterfly สองง่ามแรกเป็นยางสั้นแนบแก้มกับ ท่า half butterfly นะครับแต่อันนี้ผมจะยิง full butterfly ด้วย นะครับ นี่นะครับเราก็ เวลาเรารัดยางเราต้องดูด้วยครับว่ายางเราบิด ยางเรามันบิดอะไรไหมนะครับ โอเคประมาณนั้นนะครับ อันนี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เราก็ใช้ถ้าเรากลัวมันหลุดแรกๆเราก็ใช้มือช่วยกดไว้นะครับ ใช้มือช่วยกด นี่ครับพอเราได้ลัก รอบสัก 4-5 รอบเราก็ใช้นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ นี่นะครับ พอเราได้ปุ๊บเราก็เอายางเข้าไป แล้วเราก็ดึงครับดึงสาย แมส มันจะคล้องไอ้ยางลงมาครับพอคล้องลงมาเสร็จปุ๊บมันก็จะได้นี่ ไอ้ตรงที่เป็นเศษยางนี้เราก็ใช้มีดตัด นี่นะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยทั้ง3ง่าม เดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะยิงที่ง่าม ที่มีโอลิงก่อนนะครับ อาจจะไม่โดนนะครับแต่หลักๆแล้วก็ ไม่ได้ดูที่ความแม่นนะครับให้ดูวิธีการมัดมากกว่านะครับลองดูนะครับ ก็ยิงได้ครับยิงได้ นี่นะครับ ก็ใช้โอลิงก็ใช้ได้ครับ ต่อไปเป็นง่ามที่2 half butterfly ครับใช้อันนี้เป็น เทปพันหัวง่ามนะครับนะลองดูนะครับ ผมนั่งยิงนะครับเพราะว่าเป้ามันค่อนข้างต่ำ นะครับ ยางเส้นนี้เป็นยางแถมนะครับ <laughs> แถมมากับง่ามครับ ใช้ได้ดีครับยิงดี ครับ ใช้ได้นะครับก็ ถือว่าอยู่ครับไม่หลุดนะครับ อันต่อไปเป็นยางรัดแกงนะครับยางรัดแกงนะที่ผมบอกก็คือไอ้ยางรัดแกงนี่แหละครับเพราะว่า มันหาง่ายทั่วไปนะครับ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงอะไรครับใช้ของที่มันมี ทั่วไปทำท้องตลาดที่มันหาง่ายครับจะดีกว่านะครับ ลองดูครับ Butterfly <laughs> ไม่โดนครับ Butterfly แรงมากลูกกระสุนเด้งกลับมานี่เลย นี่นะครับ แรงจัดเลยครับ ยิงได้ครับยางรัดแกงไม่มีหลุดแล้วครับนะ นี่นะครับ ก็ โอเคนะครับผม มัดยางให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับแล้วก็ ใช้ได้ดีครับ ใช้ยางรัดแกงก็ได้นะครับใช้ เทปพันหัวง่ามก็ได้หรือจะใช้โอลิงก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้ว โอลิงเนี่ย ถ้า ส่วนตัวผมว่า ใช้ยางรัดแกงดีกว่านะครับเพราะว่า มันแน่นครับยางรัดแกงค่อนข้างแน่นนะครับแล้วก็วัสดุหาง่ายนะครับหาง่ายเนาะ แล้วก็วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับก็มาแค่มา มัดยางเพื่อให้เพื่อนๆดูแล้วก็บอก แนะนำเรื่องของลักษณะของง่ามหัวมัดว่ามันมีรูปทรงอะไรบ้างนะครับจริงๆง่ามหัวมัดมันเป็นหนังสติ๊กพื้นฐานของหนังสติ๊ก สมัยใหม่ทุกอย่างแหละครับเพราะว่าสมัยก่อนมันก็ไม่ได้มีแบบหนีบอะไร มันเป็นหัวมัดทั้งหมดนะฮะสมัยก่อนนะครับ ก็ตัวนี้เป็นง่ามตัวหนึ่งครับที่ใช้ได้ดีราคาถูกนะครับเหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากจะลองใช้หัวมัดราคาถูกๆนะครับ ถ้าเรายิงชนง่ามก็ไม่เสียดายเพราะว่ามันเป็น ง่ามราคาถูกแล้วก็วัสดุมันค่อนข้างแข็งครับแข็ง นะครับ ก็โอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับถ้ามีโอกาส หรือมีอะไรใหม่ๆอยากจะอาจจะมาทำคลิปแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับ คลิปนี้ขอเอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันอีกครับสวัสดีครับ